ค่ะวันนี้หนูพาทุกคนมาซื้ออาหารในคาเฟ่มาดูกันนะคะว่างบ200 บาทจะได้อะไรบ้าง ไปดูกันเลย
เอาลาเต้เย็นหนึ่งแก้ว
ไอติมได้แล้วจ้า พี่อย่าลืมนะ
แล้วก็บลูฮาวายอิตาเลียนโซดา
อย่างที่หนึ่งก็จะเป็นน้ำบลูฮาวายแล้วก็อย่างที่สองจะเป็นไอศกรีมนะคะ อย่างที่สองก็จะเป็น น้ำลาเต้แล้วก็ข้าวผัดกะเพราแล้วก็ข้าวผัดค่ะ ก็ครบ200 บาทแล้วนะคะ ที่เหลือก็ นั่งชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็ดีมากเลยค่ะเย็นสบาย ตรงนี้ก็มีให้อาหารปลานะคะ วันนี้เราก็ได้อาหารทั้งหมด 5 อย่างนะคะ อย่างแรกก็เป็นน้ำบลูฮาวาย 35 บาท แล้วก็ ไอติม 15 บาท แล้วก็ลาเต้ 40 บาท ข้าวผัดกะเพรา 50 บาท แล้วก็ข้าวผัด 60 บาทค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวด้านบนของคาเฟ่นะคะ สามารถถ่ายรูปได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็อิ่มแล้วนะคะ
บายบายกลับบ้านแล้วนะครับ